สองพันยี่สิบห้า ขอลั่นๆเลยได้ปะอุสมันเดมเบเล่ยี่สิบสี่ยูอะไรประมาณเนี้ยโดอ้วนโดอ้วน ดับเบิลยู บี คริสเตียโนโรนัลโดโนเซเว่นโดเซียเซเว่น บี แอล ดี ขอรวยๆเพื่อน โอโยโยโอโยโยครับวันนี้ครับอยู่กับ x สาม พระเจ้าช่วย นี่คือในรอบปีเนี่ยนะครับ FC Online ครั้งแรกเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับกับการเติมแล้วมีคูณสามนะครับ เองเติมเนี่ยเต็ม max เนี่ยสองใบเทาเองจะได้ถึงหกใบเทา ไม่มีทางที่มันจะคุ้มกว่านี้แล้วนะครับ ยกเว้นว่าเองจะมี x สี่ แต่ทึ่งไม่เคยเจอนะครับ นี่คือการเป็น x สาม นะครับ ส่งท้ายปีนี้นะครับกับเดือนธันวาคมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วนะครับ ต้องการจะเติมวันนี้ไม่เติมแล้วเองจะเติมวันไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ ดี นี้เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ x สาม เติมเท่าไหร่ได้คูณสามเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปแคะกระปุกมามาใส่กันเถอะนะครับ แล้ววันนี้ที่พี่เปิดนะครับ จะเป็นแพ็คนี้ครับ สิบสอง x สิบสอง ประมาณสี่แพ็คนะครับ แต่ว่าซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีให้ดูเนี่ยเห็นปะซื้อไปหมดเนี่ยมันขึ้นแล้วหมดแล้วเนี่ยซื้อไม่ได้แล้วจำกัด ไอ ดี ละสามครั้งเท่านั้นนะครับ ต่อแพ็คนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครสนใจนะครับ ใครเติมเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวมาดูพี่ก่อนได้ว่าเติมแล้วเนี่ยมันจะได้ตัวประมาณไหนนะครับเอามาลองดูกันครับ ได้เงินเท่าไหร่มาดูกันนะครับ อันนี้เหมือนน้องจะเปิดไปแล้วบางส่วนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนี่ครับ เอามาลองดูกันครับ M ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่วะ ไม่รู้อะอุ้ย อุ้ย ได้แสนนึงอยู่ เอาเรื่องอยู่ครับ จัดเต่ากดติดตามให้พี่ยังน้องชาย ดับเบิลยู บี โดอ้วนบวกห้าได้เล่นได้ อุ้ยนี่ไง แค่นี้ก็คุ้มแล้ว first touch หวอยิงปั่นโอเค first touch หวอยิงเลียดโอเคได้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 นะครับจัดไปปีเตอร์เช็คกดเลย เสียเวลารอการ์ดออ top เจ็ดร้อยมารวยๆโชว์มันได้โดอ้วน ดับเบิลยู บี ไปกูลิดไปกูลิดไปให้แม่งรู้เรื่องใบแรกอะรายการมันถูกจังวะน้องเฮ้ยแต่ถือว่าเปิดได้ดีปะอันนี้ถือว่าเป็นไง อันนี้ถือว่าไงเข้าใจได้ปะใช้ได้อยู่ไหมโอเคโอเคไปเลยนะใบที่สองครับพี่ไม่พี่ไม่คาดหวังจริงเอาเนี่ยชิวๆเลยเนี่ยกดแบบไม่มีอะไรเลยชิวๆการ์ดเจ็ดร้อย top เจ็ดร้อยเนี่ยอืมเข้าใจได้เข้าใจได้ตัวดังถือว่าตัวดังอ่ะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีล่าสุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีล่าสุดครับชิวๆอันนี้กัปตันทีมด้วยมาคินยอสถือว่าตัวดังพี่เข้าใจได้จะหลุดไปเลยทีเผลอทีเผลอชิวๆพี่เคิลครับโดเก้าบีบอลลงดอบวกห้ากับ แอล อี บีไหนดีครับ แอล อี ดิเอ้ย แอล อี เหลือโอ้โหแบ็คว่ะจบเลยอาร์เซนอลกูไม่น่าพูดเลยเฮ้ย ทำไมแพงจังเลยอ่ะ เฮ้ย พูดถึงอาร์เซนอลแม่งออกเลย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เฮ้ยทำไมราคามันแรงจังอ่ะเพื่อน บั๊กปะเนี่ย เออ พี่ว่าน่าจะบั๊กนะ มันตัวใช้งานเข้าใจได้ อ่ะ เข้าใจได้ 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 อ่ะ เปิดร้อยเก้าก่อน อ่ะ อ่ะ เชื่อ เชื่อ อ่ะร้อยเก้าครับร้อยเก้านะ แล้วถ้าเกิดอันนี้ดีก็จบจบเลยอะไป ใครที่บอกว่าการนี้ไม่ดีอ่ะ ดูไว้นะครับ ใครที่บอกว่าการนี้ไม่ดีอ่ะ ดูไว้น้องอุ๊แม่งให้แบ็คพี่รัวๆเลยว่ะ แม่งให้แบ็คซ้ายพี่รัวๆเลยว่ะ พอแล้วเพื่อน เต็มเต็มทีมไปหมดแล้ว คาราฟิโอลี่ โรเบอร์สัน เต็มทีมกูหมดแล้วเพื่อน พอแล้ว เออ ตัวใช้งานคนเล่นเขารู้กันเอาเหรอ อ่าอ่าอ่าคิดในแง่บวกของดีแล้วกัน นะครับ ถึงหมื่น เอ็ม ก็โอเคละ ขออนุญาตเน้นเลย ถ้างั้นนะ เอาตัวดีๆเพื่อน น้องๆดูอยู่เขาจะได้อยากจะเติมนะครับ สิ้นปีเนี่ย จริงๆบางคนเขาเก็บตังค์ไปเที่ยวปีมงปีใหม่เนี่ย เขาเลือกที่จะเติม FC Online เนี่ย เองทำให้มันดูน่าเติมหน่อยนะครับ ว่าเติม เออ ไม่ไปเที่ยวปีใหม่นั่งอยู่บ้านเล่นคอมเนี่ย เขาดาวข้ามปีหน้าคอมกับ FC Online เนี่ย ก็แจกเขาให้มันดีๆหน่อย เข้าใจนะ ถ้ากรนฟังอยู่นะ ด้วยครับ และใบนี้ครับไม่ได้อยากทำไง Full River ไม่ มันไม่มีเทนไม่มีอะไรเหรอ เทนนาโน อะไรเงี้ยสตีเวนเจอร์ราร์ด ดับเบิลยู บี เฮ้ย ตลกกัน ตลกกันใหญ่ละนี่ของจริงเขาอยู่ที่หกใบท้ายครับ อ้วน เดือนสุดท้ายแล้วของ สองพันยี่สิบห้า ขอลั่นๆเลยได้ป่ะ อุสมันเดมเบเล่ ยี่สิบสี่ ยู อะไรประมาณเนี้ย โดอ้วน โดอ้วน ดับเบิลยู บี คริสเตียโนโรนัลโด โนเซเว่น โด ซีอาร์เซเว่น บี แอล ดี คิริยัน เอ็ม บัฟเฮ้ย เอ็ม บัฟ อ้วน และจูดเบลลิงแฮมมาพร้อมกันเลยครับ และไปครับ เฮ้จูด แบ็กซ้ายตัวที่สาม ไม่ไหวว่ะแม่งร้อนว่ะกดเลย แบ็กซ้ายเอามึงมาดิเอาแบ็กซ้ายอีกเอาเอามาแบ็กซ้ายมาเอามาแบ็กซ้าย ไมเคิลคาริกครับเสียงเริ่มเบาลงขออภัยด้วยนะฮะพอดีแรงเริ่มหมด ได้ปกคลิปกูจะหลุดไม่เอาอะ จี อาร์ ยู ปกคลิป ไม่เป็นไรหมิ่นพี่กันเข้าไป หมิ่นกันเข้าไป พอ ซี อาร์ เซเว่น โน เจ็ด ออกแล้วก็จะร้อง พี่ตาลูกกาลีน่าครับพี่ตาหน้าม้าอะไรอีก เอานิ้วก้อยด้วยเหรอเอานิ้วก้อยนะ นิ้วก้อยมือซ้าย และนี่คือ ใบแรกครับ พี่ขออ่านคอมเมนต์อย่างเดียวครับ พี่ขออ่านแค่คอมเมนต์อย่างเดียวครับพี่ไม่ดูครับว่าตัวอะไรครับ พี่ไม่ดูครับว่าตัวอะไรครับขออ่านแค่คอมเมนต์อย่างเดียวครับเฮ้ยมันทำไมมันเน่าลงเรื่อยๆวะเดี๋ยวดิการ์ดสี่ร้อยห้าสิบเพื่อน เอ็กซ์ สาม กูจะหลุด เอ็กซ์ สาม แม่งให้อย่างกับการ์ดอะไรการ์ดอะไรตีบวกอีกตียังไม่ได้เลยร้อยยี่สิบห้าแม่งยิ่งกว่าโคตรอะไรของอะไรของอะไรอีกทีนึงอะ สี่ห้ากดแล้วหมุนตัวหนึ่งที ปาดีดาปาปาดีดาปาปาดีดาขออ่านคอมเมนต์เหมือนเดิมมาเลย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยไอ้ตารวยเปล่าวะ ฮู้ฮู้รวยเปล่า รวยเละเฮ้อเกือบรวยเอา และขอดูหน่อยครับโอ้โหมากาซาโดสี่สิบ มันดีหรือไม่ดีวะน้องเต็มตลาดเลยเหรอ ทำไมไม่เป็นเปดี้วะ อยากให้พี่สัมผัสด้วยตาตัวเองเนี่ยเห็นแล้ว ไอเขาต้องดูกันที่ใบนี้ครับ ขอยินดีต้อนรับครับคริสเตียโนโรนัลโด ผู้ที่มียอดติดตามอินสตาแกรมมากที่สุดในโลก เขาคือมนุษย์คนแรกที่จะยิงครบ หนึ่งพัน ประตูและคนคนนี้ครับคริสเตียโน โรนัลโดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action และนี่คือโรนัลโดครับ โนเจ็ดและ คริสเตียโนโรนัลโด go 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 คริสเตียโนโรนัลโด go แม่ของดีเฮียคุ้มกันหน้าตัวแบกเออ กุลิตเลยเหรอเฮ้ย โอ้